โอ้โหพี่น้องครับ บริเวณยี่สิบสองมันเงียบจริงๆนะครับท่านเมื่อกี้ฝนลงเม็ดนิดหนึ่งครับท่านก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับดูไม่ได้เลยครับท่าน ผมกะว่าจะเดินออกมาหาอะไรกินหน่อยไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านตามไปดูนะครับจะมีร้านข้าวเหนียวอะไรสักที่ให้ผมได้กินได้ ชิมดูบ้างหรือเปล่าครับ ผมเดินออกมาไกลแล้วครับท่าน แต่ไม่มีร้านข้าวเหนียวสักร้านเลยครับท่านเป็นไปได้ไงครับท่านแถวกรุงเทพนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วครับท่านมาดูที่ทางม้าลายครับกลายเป็นสีแดงหมดแล้วครับเนี่ยโอ้แถวนี้นะครับแถวเวียนยี่สิบสองนี่นะครับอืม เราก็จะเดินต่อไปดูสิครับว่าข้างหน้านั้น จะมีไหมร้านข้าวเหนียวที่ให้ผมได้กินอร่อยๆสักที่นะครับ โอ้โหครับผมเดินมานานมากเลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเนี่ยร้านข้าวเหนียวที่ผมอยากกินสักอร่อยๆเนี่ยนะครับท่านโอ้โห โอ้นี่ครับซอยนี้ครับผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับท่านมีครับมีแน่นอนครับเพราะเป็น ที่สามล้อจอดเพียบอย่างนี้ใช่แน่นอนเลยครับร้าน ข้าวเหนียวที่ผมชอบซะด้วยสิครับมันมีอยู่ร้านหนึ่งครับแถวนี้แหละครับ แต่ว่าใช่ ร้านตรงข้างหน้าหรือเปล่านี่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เดินต่อไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับท่านเพราะว่าซอยนี้นี่แหละที่ผมเคยมากินมีอยู่ครั้งหนึ่งครับนานแล้วแหละ แต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ถ้ามีคือว่าโชคดีแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ร้านข้าวเหนียวครับ หรือว่าอยู่ตรงข้ามเราก็เดินไปดูก่อนนะครับ ว่ามีไหม ร้านข้าวเหนียวที่อร่อยอร่อยนะครับ ผมเคยมากินอยู่ แต่ร้านนั้นก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ มีแต่ร้านใหม่ครับเนี่ยที่กำลังเปิดอยู่แถวนี้ครับ นี่คงใช่นะครับร้านข้าวเหนียวครับ ใช่หรือเปล่า ที่สามล้อจอดเทียบอย่างนี้ ปกติจะใช่นะครับ ไม่ใช่ครับร้านนี้ก็ไม่ใช่ครับ ต้องเดินไปต่อไปด้านหน้าแล้วครับเนี่ยว่าใช่หรือเปล่า โอ้อยากกินข้าวเหนียวมากเลยครับนี่บอกตรงเลยเมื่อก่อน มีเพียบเลยครับแถวนี้ครับผมเคยเดินเข้ามา นานแล้วครับประมาณสิบกว่าปีก่อนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะเงียบเหงาไปหมดแล้วครับไม่มีอะไรเลยทั้งที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ซะด้วยสิครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ พี่น้องทำไมเศรษฐกิจมันเรามันเละขนาดนี้เนี่ย หาอะไรกินกันลำบากนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ดูสิครับ สอดหน้าสายตาไปทางไหนก็ยังไม่มีร้านข้าวเหนียวเลย อุ้ยเราจะได้กินไหมเนาะวันนี้ครับ เดินไปดูก่อนครับว่าจะมีไหม อยู่ด้านหน้าครับร้านมีครับ แต่ส่วนมากจะเป็นร้านข้าวแกงหรือว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวซะมากกว่าครับเพราะที่ผมดูๆอยู่เนี่ย ไม่มีร้านข้าวเหนียวเลยครับ ผมจะกินลาบไปอย่างนั้นนะครับท่านลาบก้อยอะไรอะไรอะไรบางอย่างนี่นะครับที่ผมชอบมากเลย ผมเป็นคนอีสานนะครับแต่มาอยู่ไทยอยู่กรุงเทพนานไปหน่อย อาจจะติดติดเป็นนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือนิสัยที่ชอบพูดไทยครับ แต่คนบ้านเราก็พูดเหมือนกันนั่นแหละครับท่าน นี่ก็คงจะเป็น ร้านข้าวเหนียวหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ ร้านนี้ก็ไม่ใช่ครับพี่น้อง กลายเป็นร้านขายของ เตล็ดต่างหากครับ ไม่ใช่ร้านข้าวเหนียวครับสำหรับแถวนี้นะครับ ดูสิครับว่ามันเงียบเหงาขนาดไหนครับวันอาทิตย์แท้ๆนะครับคนที่มีคนเดิน แต่แถวนี้ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวครับอย่างบ้านแหละเป็นที่บ้านพักของคน มันก็เลยออกสภาพแบบนี้หน่อย ผมเดินมาหาซื้อข้าวซื้อของกินครับดูซิว่าจะมีร้านข้าวเหนียวไหม เดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้ก็จะเจอร้านลาบพี่น้องเอ้ยเกือบตาย เหนื่อยก็เหนื่อยเลยเนี่ย มาเจอป้าสองคนนี่ขายพอดีครับท่าน วันนี้ผมจะได้อร่อยๆกับลาบ ลาบหมูครับ ลาบหมูครับ อยู่ตรงนี้นะครับท่าน นี่ครับอยู่ที่แถว พระพาชัยนี่แหละครับเดินวนไปวนมาผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีก็เลยเลี้ยวเข้ามาในซอยใจเอ๋กับ ป้าเขาพอดีเลยครับท่าน ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ได้กินแล้วนะครับ
ซอยมังกรนะคะ
ซอยมังกรนี้นะครับอยู่เดินมาทางห้าแยกไฟชัยก็มาทางนี้นะครับที่เป็นตึงนี่ครับ
หลังวัด
ส่วนฝั่งนี้อะไรล่ะป้าเนี่ย ไปไปทางนี้นะครับ
ซอยมังกรสอง ซอยมังกรสองบอกว่าจะ
วัดมังกรสองนี่ครับซอยเข้ามานี่นะครับป้าชื่ออะไรครับ แม่โอนี่ครับก็ติดไปอยู่นะครับแม่โจ้นี่ครับ เดินเข้ามาก็เห็นเลยนะครับพี่พี่พ้องน้องครับ
ยางว่าโลด
เดินเข้ามาในนี้เลยแล้วก็เจออีกนะครับอยู่ที่ไม่ไกลแล้วครับนี่ที่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็สามล้อจอดเพียบครับอีกฝั่งหนึ่งก็ ทางจะวิ่งไปในวงเวียนยี่สิบสองเหรอเออตรงนั้นนะครับท่าน อีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งนู้นครับ
นั่งตัวไหนจ้ะ
อันต้นแรกซองกันเลยปะ ถ้าพี่พี่เพื่อนน้องอยู่แถวใกล้ๆนะครับอย่ามาลืมนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนป้าเขานะครับเนี่ยอร่อยมากเลยเท่าที่ผมดูๆอยู่นี่นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาลาบหมูครับน่าอร่อยไหมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีแบบนี้ครับ จริงๆเป็นผมว่าอร่อยแน่ๆนอนนะครับแบบนี้ครับสุดยอดครับมีแค่นี้นะครับที่ผมกินครับอยู่คนเดียวเองนะครับ ลองชิมดูสักอันดูสิครับว่าเป็นไงบ้างอร่อยไหม โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับ กับข้าวเหนียวนะครับเนี่ยอร่อยมากเลยครับ พี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องท่านครับมาลองมาดูนะครับนี่ป้า นี่แหละครับทำอร่อยมากเลยครับเนี่ยผมไม่ เพิ่งมาเจอมันกินครั้งแรกนี่ครับต่อไปจะมีครั้งต่อไปแล้วสำหรับผมนะครับ นี่ครับ ผักก็มีครับแบบนี้ครับ ขอผักขอได้ตามสบายเลยครับจะเอาแบบไหนครับ ใครที่อยู่แถวนี้ใกล้ๆแถวนี้แถว วัดพระพาชัยนี่โอเคเข้ามาเลยนะครับ อยู่ซอยมังกรนี้นะครับ มาที่นี้ก่อนนะครับ